เฮ็ดมาหลายเดือนแล้วเฮ็ดมาหลายปีแล้วบ่ทันได้ผ่านหยังอยู่ยายไหมผู้ลางคนก็มาตอบคอมเมนต์ยายไหมว่าจั่งซี้เนาะก็ดีใจนำสำหรับคนที่ผ่านว่าซั่นเพิ่นว่าบ่แม่นเด้พี่น้องถ้าผู้ใดเฮ็ดไปแล้วจอดไว้ปุ๊บ สองสามมื้อจั่งมาลงเทื่อหนึ่งจอดไว้จั่งซี้ก็บ่ได้เด้พี่น้องคำว่าสม่ำเสมออันเด้งขึ้นมาแจ้งเตือนขึ้นมาหรือว่าโปรไฟล์ของหมู่พวกผู้ใดลงคลิปขึ้นมา ถ้ามีคำว่าแนะนำ เนี่ยพี่น้องให้เข้าไปมีส่วนร่วมเพราะว่าสายรุ้งก็สิลงไปอีกอันนั้นคือการที่ลงคลิปที่เกินไปมันก็สิไปทับซ้อนกันเนาะพี่น้องเนาะคลิปเฮาก็สิไปซ้อนซ้อนซ้อนกันกองกันบางเทื่อเขากันจั่งซี้ก็ฟ้าวไปเด้พี่น้องฟ้าวเฮ็ดคลิป เฮ็ดคลิปหยอดลงไปอัดลงไปมื้อนั้นแต่ว่าก็ต้องเบิ่งระยะเวลาให้ดีเด้อพี่น้องเด้อถ้าสมมุติว่ายายไหมเล่นเนาะ ลงไปพอคลิปได้ร้อยได้ร้อยวิว ได้ร้อยวิวปุ๊บเขาก็สิมีการแจ้งเตือนให้พี่น้องมีสายรุ้งพุ่งพิ้วขึ้นมาเออเพิ่งจะลงไปเมื่อกี้นี่นึง พ้ออีกแล้วบ่จั่งซี้ ก็เอออันนั้นก็เว้นไว้ก่อนก็ต้องเบิ่งบ่แม่นว่าลงอันนี้ไปห้านาทีสิบนาทีแล้วไปจั่งซี้ก็ฟ้าวไปเด้พี่น้องฟ้าวเฮ็ดคลิป เฮ็ดคลิปหยอดลงไปอัดลงไปมื้อนั้นแต่ว่าก็ต้องเบิ่งระยะเวลาให้ดีเด้อพี่น้องเด้อถ้าสมมุติว่าบ่แม่นเด้อพี่น้องถ้าผู้ใดเฮ็ดไปแล้วจอดไว้ปุ๊บ สองสามมื้อจั่งมาลงเทื่อหนึ่งจอดไว้จั่งซี้ ก็บ่ได้เด้พี่น้องคำว่าสม่ำเสมอ ถ้าเราเห็นถ้าเราเห็นแบบนี้ก็แสดงว่าเขาแจ้งเตือนแล้วว่าให้ลงคลิปอีกให้เฮ็ดคลิปอีกเฮาก็เฮ็ดคลิป เฮ็ดคลิปตอนนั้นเลยพี่น้องถ้าเห็นสายรุ้งเข้ามามีอันสายรุ้งพุ่งพิ้วขึ้นมามีคนเล่นเล่นคลิปของคุณกระดิ่งเนาะในกระดิ่งในระฆัง บางเทื่อเฮาเล่นคลิปไปจั่งซี้เบิ่งคลิปหมู่เลื่อนไปเลื่อนไปปัดไปนะพี่น้อง บางเทื่อก็ไปพ้อ ไปพ้อ เฮ็ดแล้วอย่าจอด เฮ็ดแล้วอย่าจอดเฮ็ดให้ต่อเนื่องเฮ็ดให้สม่ำเสมอแค่นั้น อย่าจอดไว้ว่าสิว่าเออเฮ็ดนำก็บ่ได้ดอก เออก็สู้เอาค่อยเฮ็ดค่อยสู้เอาล่ะพี่น้องเป็นหยังยายไหมคือออกมาเฮ็ดคลิปเว้าแล้วก็ อันมีแนวมาเว้ามาคุยกันอยู่จั่งซี้เนาะพี่น้องเนาะก็เพราะว่ายายไหมยายไหมเล่นเนาะลงไปพอคลิปได้ร้อยได้ร้อยวิว ได้ร้อยวิวปุ๊บเขาก็สิมีการแจ้งเตือนให้พี่น้องมีสายรุ้งพุ่งพิ้วขึ้นมาชั่วโมงหนึ่งจั่งซี้เนาะพี่น้องเนาะจักสี่สิบห้าสิบนาทีจั่งซี้ถ้าผู้ใดมีความขยันก็ เฮ็ดสองชั่วโมงเฮ็ดคลิปหนึ่งก็ได้หรือว่าสิลงทุกชั่วโมงผ่านมาได้จั่งใดก็เอาความขยันอดทนเข้าสู้เด้อพี่น้อง เวลาเฮาเล่นช่วงแรกที่ทันที ให้เข้าไปมีส่วนร่วมกับคลิปคลิปนั้นเลยแสดงว่าเพิ่นแนะนำคนแนะนำหมู่พวกมาให้เฮาแล้ว เฮาสิว่าแบบว่าโอ๊ยบ่ผ่านมาได้จั่งใดก็เอาความขยันอดทนเข้าสู้เด้อพี่น้อง เวลาเฮาเล่นช่วงแรกที่คลิปลงแรกๆนะโอ๊ยพี่น้องเอ้ยถ้ายายไหมปัดปัดคลิปไปเบิ่งคลิปหมู่แล้วก็เลื่อนปัดคลิปไป ไปเห็นพลุแตกยามใดยายไหมหัวใจหักป๊าบโลดยายไหมว่าเอ้าคลิปลงแรกๆนะโอ๊ยพี่น้องเอ้ยถ้ายายไหมปัดปัดคลิปไปเบิ่งคลิปหมู่แล้วก็เลื่อนปัดคลิปไป ไปเห็นพลุแตกยามใดยายไหมหัวใจหักป๊าบโลดยายไหมว่าเอ้า ทันที ให้เข้าไปมีส่วนร่วมกับคลิปคลิปนั้นเลย แสดงว่าเพิ่นแนะนำคนแนะนำหมู่พวกมาให้เฮาแล้ว เฮาสิว่าแบบว่าโอ๊ยบ่แม่นอีกแล้วบ่ต้องลงอีกแล้วบ่แต่ว่ายายไหมก็ลงเด้พี่น้องว่าแต่มีคำสั่งเข้ามา สังเกตหน้า หน้าเฟซของเฮาดีๆหน้าฟีดของเฮาดีๆถ้ามีเบิ่งบ่เบิ่งคนนี้บ่มักบ่ถูกใจ บ่ได้เด้พี่น้องเสียโอกาสทันทีเลยเฮาต้องเฮ็ดตามคำสั่ง ต้องเฮ็ดตามคำสั่งแล้วก็ลงคลิปไปเรื่อยๆให้กระดิ่งเนาะในกระดิ่งในระฆัง บางเทื่อเฮาเล่นคลิปไปจั่งซี้เบิ่งคลิปหมู่เลื่อนไปเลื่อนไปปัดไปนะพี่น้อง บางเทื่อก็ไปพ้อ ไปพ้อสม่ำเสมอจักมื้อหนึ่งหมู่เจ้าก็สิว่าโอ้ก็สมพ่อแม่นเพิ่นบอกแบบนี้ เฮาก็ต้องขยันอดทนพี่น้องจักมื้อหนึ่งบ่ได้ตั้งค่าอย่างใดเออก็สู้เอาค่อยเฮ็ดค่อยสู้เอาล่ะพี่น้องเป็นหยังยายไหมคือออกมาเฮ็ดคลิปเว้าแล้วก็ อันมีแนวมาเว้ามาคุยกันอยู่จั่งซี้เนาะพี่น้องเนาะก็เพราะว่ายายไหมก็อยากให้กำลังใจ อยากให้กำลังใจหมู่เจ้าว่าเป็นหยัง มันเป็นจั่งใดเป็นจั่งใดคืออยากให้กำลังใจติก็เพราะว่ายายไหมนี่ก็เป็นผู้เฒ่าธรรมดาสม่ำเสมอจักมื้อหนึ่งหมู่เจ้าก็สิว่าโอ้ก็สมพ่อแม่นเพิ่นบอกแบบนี้ เฮาก็ต้องขยันอดทนพี่น้องจักมื้อหนึ่งบ่ได้ตั้งค่าอย่างใดจั่งซี้ก็ฟ้าวไปเด้พี่น้องฟ้าวเฮ็ดคลิป เฮ็ดคลิปหยอดลงไปอัดลงไปมื้อนั้นแต่ว่าก็ต้องเบิ่งระยะเวลาให้ดีเด้อพี่น้องเด้อถ้าสมมุติว่าชั่วโมงหนึ่งจั่งซี้เนาะพี่น้องเนาะจักสี่สิบห้าสิบนาทีจั่งซี้ถ้าผู้ใดมีความขยันก็ เฮ็ดสองชั่วโมงเฮ็ดคลิปหนึ่งก็ได้หรือว่าสิลงทุกชั่วโมงอาจสินำระบบอาจสินำส่งบ่ทันได้ไปไกลก็ถิ่มระยะห่างในจักหน่อยจัก เฮ็ดมาหลายเดือนแล้วเฮ็ดมาหลายปีแล้วบ่ทันได้ผ่านหยังอยู่ยายไหมผู้ลางคนก็มาตอบคอมเมนต์ยายไหมว่าจั่งซี้เนาะก็ดีใจนำสำหรับคนที่ผ่านว่าซั่นเพิ่นว่าเออเพิ่งจะลงไปเมื่อกี้นี่นึง พ้ออีกแล้วบ่จั่งซี้ ก็เอออันนั้นก็เว้นไว้ก่อนก็ต้องเบิ่งบ่แม่นว่าลงอันนี้ไปห้านาทีสิบนาทีแล้วไปผ่านมาได้จั่งใดก็เอาความขยันอดทนเข้าสู้เด้อพี่น้อง เวลาเฮาเล่นช่วงแรกที่ก็อยากให้กำลังใจ อยากให้กำลังใจหมู่เจ้าว่าเป็นหยัง มันเป็นจั่งใดเป็นจั่งใดคืออยากให้กำลังใจติก็เพราะว่ายายไหมนี่ก็เป็นผู้เฒ่าธรรมดา เฮ็ดมาหลายเดือนแล้วเฮ็ดมาหลายปีแล้วบ่ทันได้ผ่านหยังอยู่ยายไหมผู้ลางคนก็มาตอบคอมเมนต์ยายไหมว่าจั่งซี้เนาะก็ดีใจนำสำหรับคนที่ผ่านว่าซั่นเพิ่นว่าทันที ให้เข้าไปมีส่วนร่วมกับคลิปคลิปนั้นเลย แสดงว่าเพิ่นแนะนำคนแนะนำหมู่พวกมาให้เฮาแล้ว เฮาสิว่าแบบว่าโอ๊ยบ่อย่างหนึ่งมันก็ต้องมีมา ในระยะนั้นๆเพียงแค่ว่ายายไหมขออย่างเดียวพี่น้องเออเพิ่งจะลงไปเมื่อกี้นี่นึง พ้ออีกแล้วบ่จั่งซี้ ก็เอออันนั้นก็เว้นไว้ก่อนก็ต้องเบิ่งบ่แม่นว่าลงอันนี้ไปห้านาทีสิบนาทีแล้วไป เฮ็ดมาหลายเดือนแล้วเฮ็ดมาหลายปีแล้วบ่ทันได้ผ่านหยังอยู่ยายไหมผู้ลางคนก็มาตอบคอมเมนต์ยายไหมว่าจั่งซี้เนาะก็ดีใจนำสำหรับคนที่ผ่านว่าซั่นเพิ่นว่าเด้งขึ้นมาแจ้งเตือนขึ้นมาหรือว่าโปรไฟล์ของหมู่พวกผู้ใดลงคลิปขึ้นมา ถ้ามีคำว่าแนะนำ เนี่ยพี่น้องให้เข้าไปมีส่วนร่วมทันที ให้เข้าไปมีส่วนร่วมกับคลิปคลิปนั้นเลย แสดงว่าเพิ่นแนะนำคนแนะนำหมู่พวกมาให้เฮาแล้ว เฮาสิว่าแบบว่าโอ๊ยบ่ชั่วโมงหนึ่งจั่งซี้เนาะพี่น้องเนาะจักสี่สิบห้าสิบนาทีจั่งซี้ถ้าผู้ใดมีความขยันก็ เฮ็ดสองชั่วโมงเฮ็ดคลิปหนึ่งก็ได้หรือว่าสิลงทุกชั่วโมงทันที ให้เข้าไปมีส่วนร่วมกับคลิปคลิปนั้นเลย แสดงว่าเพิ่นแนะนำคนแนะนำหมู่พวกมาให้เฮาแล้ว เฮาสิว่าแบบว่าโอ๊ยบ่เออเพิ่งจะลงไปเมื่อกี้นี่หนึ่ง พ้ออีกแล้วบ่จั่งซี้ ก็เอออันนั้นก็เว้นไว้ก่อนก็ต้องเบิ่งบ่แม่นว่าลงอันนี้ไปห้านาทีสิบนาทีแล้วไปมีหยังเด้งขึ้นมานี่ สำหรับคนที่เปิดโหมดมืออาชีพเนาะ ถ้ามีการ ถ้าเราเห็นถ้าเราเห็นแบบนี้ก็แสดงว่าเขาแจ้งเตือนแล้วว่าให้ลงคลิปอีกให้เฮ็ดคลิปอีกเฮาก็เฮ็ดคลิป เฮ็ดคลิปตอนนั้นเลยพี่น้องถ้าเห็นสายรุ้งเข้ามาบ่แม่นเด้พี่น้องถ้าผู้ใดเฮ็ดไปแล้วจอดไว้ปุ๊บ สองสามมื้อจั่งมาลงเทื่อหนึ่งจอดไว้จั่งซี้ ก็บ่ได้เด้พี่น้องคำว่าสม่ำเสมอธรรมดาผู้หนึ่ง ที่บ่มี อันความเก่งกับโลกโซเชียลนะพี่น้องก็บ่คิดว่าเจ้าของสิได้ผ่านจั่งซี้แหมแล้วผ่านมาได้จั่งใดติ จั่งซี้ก็ฟ้าวไปเด้พี่น้องฟ้าวเฮ็ดคลิป เฮ็ดคลิปหยอดลงไปอัดลงไปมื้อนั้นแต่ว่าก็ต้องเบิ่งระยะเวลาให้ดีเด้อพี่น้องเด้อถ้าสมมุติว่าทันที ให้เข้าไปมีส่วนร่วมกับคลิปคลิปนั้นเลยแสดงว่าเพิ่นแนะนำคนแนะนำหมู่พวกมาให้เฮาแล้ว เฮาสิว่าแบบว่าโอ๊ยบ่ก็อยากให้กำลังใจ อยากให้กำลังใจหมู่เจ้าว่าเป็นหยัง มันเป็นจั่งใดเป็นจั่งใดคืออยากให้กำลังใจติก็เพราะว่ายายไหมนี่ก็เป็นผู้เฒ่าธรรมดาคลิปลงแรกๆนะโอ๊ยพี่น้องเอ้ยถ้ายายไหมปัดปัดคลิปไปเบิ่งคลิปหมู่แล้วก็เลื่อนปัดคลิปไปไปเห็นพลุแตกยามใดยายไหมหัวใจหักป๊าบโลดยายไหมว่าเอ้า กระดิ่งเนาะในกระดิ่งในระฆัง บางเทื่อเฮาเล่นคลิปไปจั่งซี้เบิ่งคลิปหมู่เลื่อนไปเลื่อนไปปัดไปนะพี่น้อง บางเทื่อก็ไปพ้อ ไปพ้อชั่วโมงหนึ่งจั่งซี้เนาะพี่น้องเนาะจักสี่สิบห้าสิบนาทีจั่งซี้ถ้าผู้ใดมีความขยันก็ เฮ็ดสองชั่วโมงเฮ็ดคลิปหนึ่งก็ได้หรือว่าสิลงทุกชั่วโมงจั่งซี้ก็ฟ้าวไปเด้พี่น้องฟ้าวเฮ็ดคลิป เฮ็ดคลิปหยอดลงไปอัดลงไปมื้อนั้นแต่ว่าก็ต้องเบิ่งระยะเวลาให้ดีเด้อพี่น้องเด้อถ้าสมมุติว่า แม่นอีกแล้วบ่ต้องลงอีกแล้วบ่แต่ว่ายายไหมก็ลงเด้พี่น้องว่าแต่มีคำสั่งเข้ามา สังเกตหน้า หน้าเฟซของเฮาดีๆหน้าฟีดของเฮาดีๆถ้ามีผ่านมาได้จั่งใดก็เอาความขยันอดทนเข้าสู้เด้อพี่น้อง เวลาเฮาเล่นช่วงแรกที่เออเพิ่งจะลงไปเมื่อกี้นี่หนึ่ง พ้ออีกแล้วบ่จั่งซี้ ก็เอออันนั้นก็เว้นไว้ก่อนก็ต้องเบิ่งบ่แม่นว่าลงอันนี้ไปห้านาทีสิบนาทีแล้วไปอาจสินำระบบอาจสินำส่งบ่ทันได้ไปไกลก็ถิ่มระยะห่างในจักหน่อยจักอย่างหนึ่งมันก็ต้องมีมา ในระยะนั้นๆเพียงแค่ว่ายายไหมขออย่างเดียวพี่น้อง ถ้าเราเห็นถ้าเราเห็นแบบนี้ก็แสดงว่าเขาแจ้งเตือนแล้วว่าให้ลงคลิปอีกให้เฮ็ดคลิปอีกเฮาก็เฮ็ดคลิป เฮ็ดคลิปตอนนั้นเลยพี่น้องถ้าเห็นสายรุ้งเข้ามาทันที ให้เข้าไปมีส่วนร่วมกับคลิปคลิปนั้นเลย แสดงว่าเพิ่นแนะนำคนแนะนำหมู่พวกมาให้เฮาแล้ว เฮาสิว่าแบบว่าโอ๊ยบ่ผ่านมาได้จั่งใดก็เอาความขยันอดทนเข้าสู้เด้อพี่น้อง เวลาเฮาเล่นช่วงแรกที่มีอันสายรุ้งพุ่งพิ้วขึ้นมา มีคนเล่นเล่นคลิปของคุณพอสายรุ้งก็สิลงไปอีก อันนั้นคือการที่ลงคลิปที่เกินไปมันก็สิไปทับซ้อนกันเนาะพี่น้องเนาะ คลิปเฮาก็สิไปซ้อนซ้อนซ้อนกันกองกัน บางเทื่อเขาสม่ำเสมอ จักมื้อหนึ่งหมู่เจ้าก็สิว่าโอ้ก็สมพ่อแม่นเพิ่นบอกแบบ